โอ้50แรง40แรงตอนนี้รถออกเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับสำหรับลูกค้า ที่ทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานนานะครับ หรือว่าเป็น ไร่มัน นะครับนาปีนาปังตัวนี้ตอบโจทย์มาก นะครับแล้วที่สำคัญมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ตัวนี้พบกับนะครับ L3228 นี่อันนี้บอดี้ใหม่โฉบเฉี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆเลยอุปกรณ์ครบ3ชิ้นฟรีดาวไปเลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปทำนานาปีนาปัง นะครับภูผาขายไปอันนี้เหมาะมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นทำนาสามารถ ทำนะครับ เป็นไร่มันก็ได้เช่นเดียวกันไร่อ้อยมีไหมก็พอทำได้นะครับแต่ก็ไม่เยอะมากประมาณไม่เกิน10ไร่ประมาณนี้โอเคแล้วก็ทำเฉพาะของตัวเองนะครับ สามารถไปรับจ้างได้ไหมก็ ถือว่าก็เล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างนะครับผมดันเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับผมก็สามารถทำได้ นะครับตัวนี้บอดี้ใหม่นะครับโอ้โหเบาะดูแล้ว แม่ได้ตัวเดียวกันกับตัว L4028 นะครับแล้วก็ได้เบาะตัวเดียวกันเลยพูดง่ายนะครับโรตารี่ตัวนี้ก็ใช้ตัวเดียวกันกับ40แรงนะครับเนี่ย แต่ว่าผานก็ใบเท่ากันแต่ว่าโครงผานจะต่างกันนะครับขนาด โครงผานจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่มีลูกค้าบางท่านนะครับผมเอายางไปเปลี่ยนนะครับผมเป็นขอบ16ใช้ตัวเดียวกันกับ40แบบนี้ก็มีนะครับผมก็เปลี่ยนกันได้แนะนำกัน นะครับ เครื่องแทบจะตัวเดียวกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่40กับ32นะครับตัวนี้ฟรีดาวเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับรับรถไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลย นะครับผมบัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน ได้ตัวไถ นะครับผมผานไถ ผานดันแล้วก็โรตารี่ที่ปั่นดินนะครับผมพร้อมไถพร้อมปั่นครบเซตเลยแบบนี้ฟรีดาวค่างวดเป็นไงนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับพอถึงรอบปีจ่ายปีละ ไม่ถึงแสนนะครับผมประมาณ 99,000 นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับว่าจะเอาอุปกรณ์อะไรนะครับโอเคนะครับผมถ้าว่าดูคลิปแล้วนะครับผมถูกใจก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงหน่อยนะครับก็มีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆแบบนี้ภูผาก็จะมาอัปเดตให้กับลูกค้านะครับถ้าสนใจอยากจะออกรถสามารถมาดูรถได้ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเส้นผ่านไปคำชะโนดถ้าไม่สะดวกมามั่นใจภูผาแล้วจะจองผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับผม Facebook ก็ธรรมศาสตร์ติปัญญานะครับถ้าเป็นไลน์ก็เซลล์ภูผาเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ 061-018-0354 เซลล์ภูผา ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าว่าถูกใจก็นะครับผมฝากติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย